สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า การที่คนสนิทของจำเลยไปนั่งไลฟ์ในบ้านของทนายจำเลย พูดถึงคดีว่าขณะนี้ทุกคนกำลังสงสัยน้าแต่ และพิรุธของน้าแต่ กำลังจะพลิกคดี และทำให้จำเลยพ้นผิดนั้น เป็นเรื่องที่เทียบได้ กับการตบหน้าทีมงานทนายใหม่ เหมือนกับว่าทนายเบิ้ม เปิดไฟเขียวให้คนข้างตัวจำเลย ออกมายุ่งเหยิงกับคดี ทั้งนี้บ้านทนายเบิ้มซึ่งเป็นสำนักงานด้วยนั้น ย่อมมีสำนวนครบชุดอยู่ที่นั่น เมื่อคนสนิทจำเลย นางแพม เรื่องในคดีในสำนวน ชวนสงสัยว่าแอบแง้มดูหรือมีใครเปิดทางให้แง้มดูสำนวนหรือไม่ อันหนึ่งการตั้งข้อสันนิษฐานสงสัยนะแต่ เป็นเรื่องที่สำแดงภูมิปัญญาชั้นต่ำตุ่ม เหมือนไม่รู้สีรู้แดด ย่อมทำให้แนวทางสู้คดี ของทนายชุดใหม่ ดูโดยค่านอกจากจะเชื่อตามวงแหวนรอบนอก ว่าต้องหาคนร้ายตัวจริงมาแทนจำเลยแล้ว การล็อกสเปคคนร้าย อย่างมั่วสุด ในบรรดาผู้ต้องสงสัย ในหมู่เครือญาติใกล้ชิดนั้น คนที่มีทั้งประจักษ์พยานและนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันมั่นเหมาะ มีสองคน 1. น้าแต่ 2. น้าฝน น้าทั้งสองยืนยันให้กันและกัน และยังมีข้อมูลการโทรที่บอกได้ว่าตอนเด็กหายไปนั้น น้าทั้งสอง อยู่ห่างไปจากจุดเกิดเหตุ เป็นเวลากว่า1 ชั่วโมง จากการเดินทางด้วยรถ ดังนั้น สองคนแรกที่ถูกตัดออกคือสองน้า น้าแต่และน้าฝน ถัดมาคือกลุ่มที่อยู่เถียงนาตาชาญ3 คน แม่สาตาชาญยายสมควร โดยเฉพาะแม่สามีตายายยืนยันประจักษ์พยาน แล้วมีข้อมูลโทรศัพท์ยืนยัน ถัดมาคือน้าต่ายน้าเสริม มีชาวบ้านยืนยัน และจำเลยที่สองยืนยันว่าตอนที่เห็นน้าเสริมหน้าบ้านคือเวลา 10 โมงกว่า แล้วหลังจากที่โทรแจ้งแม่สาแล้ว ดังนั้นตอนเกิดเหตุจริงน้าต่ายน้าเสริมไปเกี่ยวหญ้ามีประจักษ์พยาน ยังเหลือเพียงสองคนที่น่าสงสัยคือพ่อและลุงเขย พ่อมีพยานยืนยันว่าอยู่ที่นากำลังไถปรับดินมีประจักษ์พยานสองคน และมีข้อมูลโทรศัพท์ที่แม่สาโทรไปแจ้งว่าลูกหาย ชี้ชัดว่ารับสายที่นา ข้อขัดแย้งคือมีพยานนายโดนอ้างว่าเห็นบนถนนตอน 9 โมง ไม่ได้เห็นในนา ส่วนลุงเขยนอกจากจะมีเมียที่ตกเป็นจำเลยที่สองแล้ว ช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 10 นาฬิกาไม่มีประจักษ์พยานอื่นไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อื่นยืนยันว่าอยู่ตรงไหน ซ้ำร้ายกับมีเพื่อนบ้านยืนยันว่าเห็นในสวนยางระหว่าง 9:20 น.ถึง 9:40 น.ซึ่งเป็นเวลาและตำแหน่งที่สามารถไปก่อเหตุได้ พ่อและลุงเขยมีประจักษ์พยานทางลบคนละหนึ่งคนเช่นกัน ต่างกันที่พ่อมีนิติวิทยาศาสตร์คือฐานข้อมูลโทรศัพท์ช่วย แต่ลุงเขยไม่มี เพราะเหตุนี้ในส่วนผู้ต้องสงสัยสายครอบครัว คนเดียวที่น่าสงสัยที่สุดจึงกลายเป็นลุงเขย ถ้าจะหาจำเลยแทนคนที่อาจจะคิดได้ คือพ่อไม่ใช่นะแต่ในดอนพยานด้านลบของพ่อนั้น นอกจากจะมีประวัติไม่ปกติ ยังมีพฤติกรรมไม่ปกติ เหมือนคนขาดหุ้น เพราะเหตุนี้จึงมีความน่าเชื่อถือน้อยมากแทบจะเป็นศูนย์ ดังนั้นแนวสู้คดีที่คิดจะหาคนอื่นมารับบาปแทนตัวจำเลยไม่ใช่ยุทธศาสตร์ที่ดี ถ้าแนะนำได้โยนทิ้งไปเถอะค่ะติ๊งตอง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนขาดหุ้น คือคนขาดสติไม่สมประกอบคนบ้าหรือภาษาถิ่นภาคใต้ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า หลันหลงไปฟังคลิปหนึ่งหลันขำกากเลยเข้าใจเลยว่าทำไมปากคำของแกตำรวจไม่ให้น้ำหนัก เพิ่งรู้คำศัพท์ใหม่ค่ะป้าว่าคนขาดหุ้นคือคนไม่สมประกอบ คนสนิทก็ไม่ใช่คนธรรมดาแต่มีคดีติดตัวซะด้วย แถมยังมีลักษณะข่มขู่พยานอีก หากมีการแต่งตั้งทนายชุดใหม่แล้ว และทนายชุดใหม่ ยังปล่อยให้มีการข่มขู่พยาน ยุ่งเหยิงกับคดีความแบบนี้ น่าเป็นห่วงต่อชื่อเสียงทนายความชุดใหม่จริงๆจำเลยและพวกกำลังทดสอบความหนักแน่นของทนาย ทนายชุดใหม่ต้องหนักแน่นให้ถึงที่สุด บางคนยิ่งดิ้นยิ่งเห็นสันดานจริง กำแล้วกำอีกขนาดมีทนายอยู่เคียงข้างยังกำไม่เบอีกยุคสมัยมันเปลี่ยนคนพวกนี้ยังคงล้าหลังพยายามจะยัดเยียดคดีให้คนนั้นคนนี้ ทั้งที่วิทยาศาสตร์มันล้ำหน้าไปไกลแล้ว ป้าไม่ให้ราคาแถมบอกว่าติ๊งตองฮ่าฮ่าฮ่า จำเลยและพวกกำลังทดสอบความหนักแน่นของทนาย ทนายชุดใหม่ต้องหนักแน่นให้ถึงที่สุด เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณสันตติกุลกันต่อนะคะ โดยคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ช่อง YouTube ลุงจิมิ สายนายชัยพลได้มีการทำคลิป ที่ได้มีการทำคลิปที่ว่า ถอยแล้วเปิดใจ ลากลับบ้าน ยูทูบเบอร์2 เดือนไม่มีรายได้เลย คุณสันตติกุลได้โพสต์ข้อความว่าถอยอีกหนึ่งช่องยูทูบเบอร์ฝั่งจำเลย บ่นอุบรายได้จาก YouTube ไม่มีเลยในช่วง2 เดือนเลยตัดสินใจกลับไปกรีดยางดีกว่าเป็นอาชีพดั้งเดิม ช่องย่าหนิงกกอกมียอดผู้ติดตาม 25,600 คน